ชื่อแก้วอินดี้ นามสกุลแผลงฤทธิ์ ได้ยินชื่อนี้ถึงกับต้องขำจากเพื่อนสมาชิกในกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่า เหมาะจริงๆกับชื่อของแก้ว ผมเคยบอกไปแล้วว่าแก้วกำลังฝึกตีสายไฟอยู่ อย่าเผลอโดยเด็ดขาด และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ แก้วทำสำเร็จแล้ว พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าสายไฟขาดเละไปหมด ต้องซ่อมใหม่เสียงบประมาณอีกแล้ว
ผมตัดไฟแล้ว เอามาลงอย่างเดียว
แต่แก้วออกจากคอกไม่ได้ครับ เพราะพี่กลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าวางแผนซ้อนแผนไว้แล้ว ในช่วงแก้วอยู่ในคอก อาหารไม่เคยขาดไม่เคยอด แถมเยอะมากมาย จนแก้วอ้วนพี
แก้ว
เอาล่ะ ผมจะบอกให้ว่าทำไมแก้วอินดี้ออกไปไม่ได้ พุงติดพะเนียด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มุดรั้วออกไปไม่ได้ เพราะติดพุง ก็ได้แค่บอกแก้วว่าช่วงนี้สงบเสงี่ยมหน่อย เสบียงไม่เคยขาด อิ่มทุกวัน เอาใจทุกอย่าง แค่เป็นแก้วอินดี้ที่ไม่แผลงฤทธิ์ก็พอแล้ว ขอขอบคุณคลิปหน้างานจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ อยากจะร่วมสมทบทุนช่วยเหลืออาหารหรือร่วมดูแล ติดต่อได้ที่เพจกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าได้นะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ